สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจับสัตว์ด้วยปืน กับตะข่าย โดยไม่ต้องใช้ลูกดอกยาสลบเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูวิธีการทำครับยังไง ปืนนี้ ปืนนี้เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเอาออกให้ดู มันโค้จะจะบัก นี่ไงปืนนี้ ชื่อว่า Ascendant Harpoon Launcher อ่า ปืนนี้ ปืนนี้จะมีใน จะมีใน God Mode ด้วย มันจะมีเฉพาะใน God Mode นะ ปืนอันนี้ นี่ไง นี่ไง ส่วนตะข่าย ตะข่ายเราต้องไปเสกมาเอง ตะข่ายจะเป็นแบบนี้ นี่ ในโปรเจกต์ เติ้ล อาร์เมอร์ อันนี้เลย อันนี้ ต้องไปเอามาจาก Ark I ไอ ดี เอส อืม เราก็คราฟมา คราฟเสร็จก็มาใช้ในนี้ เดี๋ยวจะเทสให้ดูว่า จับได้ทุกสัตว์อะ ยันบอนโต้เลย ลองดูตัวเล็กๆกันเลย เป็นตะข่ายครอบ อืม เห็นเป็นตะข่ายไหมเนี่ย เดี๋ยวดูตัวนี้ แต่ตัวใหญ่จะใช้หลายอันหน่อยนะ ไอ้นี่น่าจะไม่ได้ แต่บอนโต้จับได้ ลองไปดูตัวอื่น หนีได้ไหม หนีได้ นี่ <laughs> ไอ้นี่จะไปเหลืออะไรอะ ถ้าหมีได้ ไปเลย อาเกน จับให้หมดนะ แต่เราวิธีการที่จะทำให้ไม่เปลืองนะ ถ้าสมมติถ้าใช้ God Mode นะ นี่เราควรกดตรงนี้ เนี่ย ที่มันเป็นอันนี้ใช่ไหม สามเหลี่ยมแล้วเราเนี่ย เราต้องกดพวกคันนี้เนี่ย เนี่ย อาร์เมอร์เนี่ย เนี่ย พวกเนี้ย พอเรากดนะ มันจะ ถ้าเราใส่อันเดียวมันก็ได้เลย ยิงได้บ่อยๆ แต่ถ้าเราไม่มี God Mode ก็จะเปลืองหน่อย แต่ลองดูใหม่ เฮ้ย แต่ตอนแรกผมยิงมอนโต้ได้นะ หายไป อืม อืม พอข้อมันก็จะเป็นหน้าอย่างเงี้ย เป็นตะข่ายอย่างเงี้ยเลย หนีก็ได้นะ เรติน่าก็ได้นะ ไอตัวแมงปอยักษ์อะ โอเคนะครับ อยากจะยิงไอ้เรติน่าให้ดูเหมือนกัน มันหาไม่เจอ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว โอเคนะครับ ลองไปหาใช้ทำครับใช้กันดู แค่นี้ครับ